สาธุครับ มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ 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 กราบนมัสการหลวงพ่อและสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับเช้าวันพุธนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโสดาบันครับ เป็นวันแรกของสัปดาห์ครับ ก็ขอเริ่มบทที่ 1 ประจำสัปดาห์เลยนะครับ วันพุธที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2567 ท่านพระสารีบุตรบันลือสีหนาท ปีกาที่ 145 ครั้งนั้นท่านพระสารีบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่า ไม่เคยมี จักไม่มี และย่อมไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ผู้อื่น ซึ่งจะมีปัญญาในทางพระสัมโพธิญาณยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สารีบุตร เธอกล่าวอาสัพพิวาจา อย่างสูง เธอถือเอาด้านเดียว บัลลือสีหนาทว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ ว่าไม่เคยมี จักไม่มี และย่อมไม่มีสมณะ หรือพราหมณ์ผู้อื่น ซึ่งจะมีปัญญาในทางพระสัมโพธิญาณ ยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาค สารีบุตร เธอกำหนดรู้พระทัยของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ในอดีตกาล ด้วยใจของตนแล้วหรือว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น จึงทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น จึงทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น จึงทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น จึงทรงมีเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น จึงทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ ท่านพระสารีบุตรทูลตอบว่า หามิได้พระพุทธเจ้าข้า สารีบุตร เธอกำหนดรู้พระทัยของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ในอนาคตกาล ด้วยใจของตนแล้วหรือว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจักทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจักทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้นจักทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น จักทรงมีธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเหล่านั้น จักทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ หามิได้พระพุทธเจ้าข้าสารีบุตร เธอกำหนดรู้ใจเราผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในบัดนี้ ด้วยใจของตนแล้วหรือว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคทรงมีศีลอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคทรงมีธรรมอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคทรงมีปัญญาอย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคทรงมีธรรม เป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาค ทรงมีธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างนี้ หามิได้พระพุทธเจ้าข้า สารีบุตร ก็ในเรื่องนี้เธอไม่มีเจโตปริยญาณ ในพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบัน เมื่อเป็นเช่นนั้นบัดนี้ไฉนเธอกล่าวอาสภิวาจา เธอถือเอาด้านเดียว บันลือสีหนาทว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เลื่อมใส พระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่า ไม่เคยมี จักไม่มี และย่อมไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ผู้อื่น ซึ่งจะมีปัญญาในทางพระสัมโพธิญาณยิ่งกว่าพระผู้มีพระภาค ปีกาที่ 146 ท่านพระสารีบุตรกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถึงแม้ว่าข้าพระองค์จะไม่มีเจโตปริยญาณ ในพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งในอดีตอนาคต และปัจจุบัน แต่ข้าพระองค์ก็รู้วิธีการอนุมาน เปรียบเหมือนเมืองชายแดนของพระเจ้าแผ่นดินมีรากฐานมั่นคงมีกำแพงแข็งแรง มีป้อมค่ายแข็งแรงมีประตูเดียว นายประตูของเมืองนั้น เป็นคนเฉลียวฉลาดหลักแหลม ห้ามคนที่ไม่รู้จัก อนุญาตให้คนที่รู้จักเข้าไปได้ เขาเดินสำรวจดูหนทางตามลำดับรอบเมืองนั้น ไม่เห็นรอยต่อหรือช่องกำแพงโดยที่สุด แม้เพียงที่ที่พอแมวลอดออกได้ เขาย่อมรู้ว่าสัตว์ใหญ่ทุกชนิด เมื่อจะเข้าหรือออกเมืองนี้ ก็จะเข้าหรือออกทางประตูนี้เท่านั้น แม้ฉันใด วิธีการอนุมานก็ฉันนั้นเหมือนกัน ข้าพระองค์ทราบว่าพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ในอดีตกาล ทรงละนิวรณ์ห้าที่เป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ความเป็นจริง ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว แม้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ในอนาคตกาล ก็จักทรงละนิวรณ์ห้าที่เป็นเครื่องเศร้าหมอง ทอนกำลังปัญญา มีพระทัยมั่นคง ในสติปัฏฐานสี่ ทรงเจริญโพชฌงค์เจ็ดตามความเป็นจริง จักตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แม้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในบัดนี้ ก็ทรงละนิวรณ์ห้าที่เป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ทอนกำลังปัญญา มีพระทัยมั่นคงดี ในสติปัฏฐานสี่ ทรงเจริญโพชฌงค์เจ็ดตามความเป็นจริง ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณพระพุทธเจ้าค่ะ ปีกาที่ 147 ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเมื่อประทับอยู่ป่าอาริกัมพวัน เขตเมืองนาลันทา ทรงแสดงธรรมิกถาอันเป็น อันมากแก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ศีลมีลักษณะอย่างนี้ สมาธิมีลักษณะอย่างนี้ ปัญญามีลักษณะอย่างนี้ สมาธิอันบุคคล อบรมโดยมีศีลเป็นฐานย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ปัญญาอันบุคคล อบรมโดยมีสมาธิเป็นฐาน ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก จิตอันบุคคล อบรมโดยมีปัญญาเป็นฐาน ย่อมหลุดพ้นโดยชอบ จากอาสวะทั้งหลาย คือกามาสวะ ภาวาสวะ วิชาสวะ โทษของคนทุศีลห้าประการ ปีกาที่ 147 ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ตามความพอพระทัยในเมืองนาลันทา รับสั่งเรียกท่านพระอานนท์มาตรัสว่า มาเถิดอานนท์ เราจะเข้าไปยังปฏิคามกัน พระอานนท์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จไปถึงปาติลิคาม พวกอุบาสกอุบาสิกา ชาวปาตลิคาม ได้ทราบว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จถึงปาตลิคาม จึงพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคโปรดทรงรับเรือนพักแรมของพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์ด้วยอาการดุษณี พวกอุบาสกอุบาสิกาชาวปา ตาลิคามทราบอาการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์ แล้วจึงลุกจากที่นั่ง ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณ เข้าไปยังเรือนพักแรม แล้วปูเครื่องลาดทั่วเรือนพักแรม แล้วปูเครื่องลาดอาสนะ ตั้งหม้อน้ำตามประทีปน้ำมันและไว้ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์ ได้ปูเครื่องลาดทั่วเรือนพักแรมแล้ว ปูลาดอาสนะ ตั้งหม้อน้ำตามประทีปน้ำมันไว้แล้ว ขอพระองค์จงทรงกำหนดเวลาที่สมควร ณ บัดนี้เถิด พระพุทธเจ้าข้า ครั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวสก ถือบาตรและจีวรพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เสด็จเข้าไปยังเรือนพักแรม ทรงล้างพระบาทแล้วเสด็จเข้าสู่เรือนพักแรม ประทับนั่งพิงเสากลาง ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ฝ่ายภิกษุสงฆ์ล้างเท้าแล้วเข้าสู่เรือนพักแรม นั่งพิงฝา ด้านทิศตะวันตก ผินหน้าไปทางทิศตะวันออก อยู่เบื้องพระ ปฤษฎางค์ของพระผู้มีพระภาค ส่วนอุบาสกอุบาสิกา ชาว ปาตลิคาม ล้างเท้าแล้ว เข้าสู่เรือนพักแรม นั่งพิงฝา ด้านทิศตะวันออก ผินหน้าไปทางทิศตะวันตก อยู่เบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค ปีกาที่ 149 ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกอุบาสกอุบาสิกา ชาวปาตลิคามมาตรัสว่า คหบดีทั้งหลาย ศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล มีโทษ5ประการนี้ โทษ5ประการอะไรบ้าง คือ 1. บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติในโลกนี้ ย่อมถึงความเสื่อมโภคทรัพย์ เป็นอันมากซึ่งมีความประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นโทษประการที่หนึ่งแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล 2. กิตติศัพท์อันชั่ว ของบุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติ ย่อมกระฉ่อนไป นี้เป็นโทษประการที่สองแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล 3. บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติจะเข้าไปยังบริษัทใดๆจะเป็นขัตติยบริษัทก็ตาม พราหมณบริษัทก็ตาม คหบดีบริษัทก็ตาม สมณบริษัทก็ตาม ย่อมไม่แกล้วกล้า เก้อเขินเข้าไป นี้เป็นโทษประการที่สามแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล 4. บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติ ย่อมหลงลืมสติตาย นี้เป็นโทษประการที่สี่แห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล 5. บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติ หลังจากตายแล้วไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก นี้เป็นโทษประการที่ห้าแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล ข้าบดีทั้งหลาย ศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล มีโทษห้าประการนี้แล อานิสงส์ของคนมีศีลห้าประการ ปีกาที่150 คหบดีทั้งหลาย ศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีลมีอานิสงส์ห้าประการนี้ อานิสงส์ห้าประการอะไรบ้าง คือ 1. บุคคลผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้ ย่อมมีโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความไม่ประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่งแห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล 2. กิตติศัพท์อันงามของบุคคลผู้มีศีลสมบัติด้วยศีลย่อมขจรไป นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สองแห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล 3. บุคคลผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลจะเข้าไปยังบริษัทใดๆ จะเป็นขัตติยบริษัทก็ตาม พราหมณบริษัทก็ตาม คหบดีบริษัทก็ตาม สมณบริษัทก็ตาม ย่อมแกล้วกล้า ไม่เก้อเขินเข้าไป นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สามแห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล 4. บุคคลผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมไม่หลงลืมสติตาย นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สี่แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล 5. บุคคลผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลหลังจากตายแล้ว ย่อมไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นอานิสงส์ประการที่ห้าแห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีลข้าบดีทั้งหลาย ศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีลมีอานิสงส์ห้าประการนี้แล ปีกาที่151ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้อุบาสกอุบาสิกา ชาวปาตลิคามเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริง ด้วยธรรมิกถาเกือบตลอดคืน ทรงส่งกลับด้วยพระดำรัสว่าง ข้าบดีทั้งหลาย ราตรีผ่านไปมากแล้วขอท่านทั้งหลายจงกำหนดเวลาที่สมควรณ บัดนี้เถิด อุบาสกอุบาสิกาชาวปาตลิคามทูลรับสนองพระดำรัส แล้วลุกจากที่นั่ง ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วจากไป ครับก็สำหรับวันนี้ก็จบบทสำหรับบทที่1นะครับ